อ๋อยศคะ วันเนี้ยแม่คุณมาบ้านเป็นครั้งแรก ก็เป็นคุณที่เป็นคนทำกับข้าว ถ้าแม่คุณรู้อ่ะแม่คุณจะไม่ว่าฉันเหรอคะ
แม่ไม่ว่าหรอกไม่ต้องกังวลนะ แม่ผมอะเขาไม่เหมือนใคร
ไม่เหมือนใคร หมายความว่าไงล่ะคะ
แม่ผมน่าจะมาถึงแล้วล่ะ
งั้นเดี๋ยวฉันไปเปิดประตูให้นะ สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีจ้ะ ยศล่ะ
เอ่อยศทำกับข้าวอยู่ในครัวค่ะ
อะไรนะ ยศทำกับข้าว
พอดีเมื่อคืนหนูเอางานกลับมาทำที่บ้านจนดึกนะคะ เช้ามาหนูก็เลยมึนหัวนิดหน่อย ยศเขาก็เลยลงมือทำกับข้าวเองค่ะ อืมงั้นเดี๋ยวแม่เชิญนั่งก่อนนะคะเดี๋ยวหนูไปเอาน้ำมาให้
เธอมานี่ แม่จะบอกอะไรให้นะ ต่อไป ให้ยศทำกับข้าวเยอะๆ แล้วก็ใช้ทำงานบ้านบ่อยๆ
ทำไมล่ะคะแม่
เอ้า ก็เขาจะได้รู้ไง ว่างานบ้านไม่ใช่งานสบายๆ ไม่ใช่งานง่ายๆ ที่หลายคนเข้าใจ ที่สำคัญเขาจะได้รู้ ว่างานบ้าน ไม่ใช่หน้าที่ของผู้หญิงฝ่ายเดียว
กับข้าวเสร็จแล้วครับ มาทานข้าวกัน มาเร็วคุณ พาแม่มาทานข้าว
ไปค่ะแม่ไปทานข้าวกันค่ะ
ข้าวน่ากินนะ
กินข้าวกันค่ะ
กินข้าวกันครับแม่
กับข้าวน่ากินจังเลย
เออแม่ครับ บ้านหลังใหม่ของผมอะใกล้จะสร้างเสร็จแล้วนะ เดือนหน้าก็น่าจะเข้าอยู่ได้แล้ว แม่กับพ่อย้ายมาอยู่กับผมไหมครับ
จื้อว่าไงลูก
หนู
แม่ไม่ไปอยู่ด้วยอ่ะ วิถีชีวิตของเรามันต่างกัน แม่นอนแต่หัวค่ำตื่นแต่เช้า ส่วนพวกลูกอ่ะนอนดึก เดี๋ยวจะมารบกวนเวลานอนแม่เปล่าๆ อีกอย่าง แม่ชอบอาหารรสจืด ส่วนลูกอ่ะทานอาหารรสจัด อืม แม่ว่านะ เราต่างคนต่างอยู่กันเถอะ <laughs>
ครับแม่
งั้นเดี๋ยวพวกเราจะไปหาแม่บ่อยๆนะคะ
ยินดีต้อนรับเสมอจ้าคุณลูก <laughs> กับข้าวอร่อยมากเลยอะ
ผมตั้งใจทำให้แม่เป็นพิเศษเลยนะครับ
ลูกนี่น่ารักเสมอเลย
แม่คะ นี่ของแม่ค่ะ
เนี่ยเป็นของขวัญที่จู้อ่ะเขาตั้งใจซื้อมาให้แม่เป็นพิเศษเลยนะ
โห ไหนดูซิ โห จูนี่รู้ใจแม่จริงๆ ไม่เหมือนลูกชายแม่
แม่อะเริ่มลำเอียงแล้วนะ
<laughs> เออ ว่าแต่สงกรานต์ปีเนี้ย ลูกวางแผนกันยังไงอะ
ก็ต้องกลับบ้านไปหาพ่อกับแม่สิครับ แม่ก็ถามอะไรแปลก
อืม ทุกปีอะ ลูกก็กลับมาแต่บ้านพ่อกับแม่ แม่ว่าปีเนี้ย ลูกควรจะพาจุกลับไปเยี่ยมพ่อแม่เขาที่บ้านบ้างนะ
ๆผมเข้าใจมาตลอดว่าผู้หญิงอ่ะ ต้องกลับมารดน้ำดำหัวที่บ้านฝ่ายชาย ไม่ใช่เหรอครับ
ลูกคิดไปเองละ ไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อย ไม่ใช่ว่าวันสำคัญอะไร ลูกก็จะพากันกลับมาแต่บ้านพ่อแม่อย่างเดียว บ้านพ่อแม่จุ เขาก็คงรอลูกสาวเขากลับไปเยี่ยมบ้างเหมือนกัน ลูกต้องคิดถึงความรู้สึกของพ่อแม่จุบ้างนะ
อืมแล้วอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่กลับไป พ่อกับแม่จะไม่เหงาเหรอครับ
ปีนี้ไม่เหงาหรอก พี่สาวเราอ่ะจะพาหลานๆมาเยี่ยมพ่อกับแม่ <laughs> แม่ว่าบ้านคงจะวุ่นวายน่าดูจนแม่หายเหงาเลยละ ลูกน่ะพาจุกลับไปบ้านพ่อแม่เถอะ เนาะ
แต่แม่คะ
อืม ลูกจะไปบ้านไหน ลูกก็คือลูกสาวแม่เสมอ อย่ากังวลไปเลยนะ
อืมงั้นปีนี้อะผมกลับไปบ้านจุนะครับ
จ้ะ อ๋อ แม่ลืม แม่ต้มน้ำขิงไว้ ยศไปดูให้แม่หน่อย
ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็ ยกน้ำขิงมาให้จุเขาด้วยนะ
ได้ครับ นับวันเนี่ยแม่ยิ่งดีกับจูอะมากกว่าผมแล้วนะเนี่ย
เออ แม่คะ หนูขอถามแม่อย่างหนึ่งได้ไหมคะ
ได้สิลูก
คือ หนูกังวลเรื่องแม่สามีกับลูกสะใภ้มาโดยตลอด เพราะว่าหนูฟังเขาเล่ามาเยอะนะคะ แต่ทำไม แม่ถึงไม่เหมือนแม่สามีคนอื่นเลยล่ะคะ
เรื่องแม่ผัวลูกสะใภ้เนี่ยแม่เห็นมาเยอะแล้ว แม่ไม่เป็นอย่างนั้นหรอก แม่ไม่มีวันทำร้ายจิตใจลูกสะใภ้ของแม่แบบนั้น แม่จะรักลูกสะใภ้ของแม่ให้เหมือนรักลูกสาวแท้ๆของตัวเอง และแม่ก็เชื่อนะ ว่าลูกสะใภ้คนนี้ของแม่ จะรักแม่ ได้เหมือนแม่แท้ๆของหนูเช่นกัน
ค่ะแม่
จ้ะ
น้ำขิงร้อนๆมาแล้วครับ
นี่ลองชิมดูแม่ต้มเองเลยนะ <laughs> อุ้ยระวังร้อนลูก
ค่ะ